1นาทีกับกปถ.
ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ด้วยการเช็ครถก่อนใช้ โดยตรวจสอบสภาพรถด้วยตนเอง เพื่อให้รถอยู่ในสภาพปกติและไม่เกิดควันดำ ทำความสะอาดไส้กรองอากาศอย่างสม่ำเสมอ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่ผู้ผลิตกำหนด ตรวจเช็คหัวฉีดและปั๊มหัวฉีดน้ำมันให้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน หมั่นดูแลเครื่องยนต์ไม่ให้ก่อปัญหาควันดำเมื่อใช้งานบนท้องถนน ที่สำคัญรถทุกคันที่ถูกพ่นห้ามใช้ เนื่องจากตรวจพบว่าปล่อยควันดำเกินกว่าเกณฑ์ที่มาตรฐานกำหนด ต้องนำรถไปแก้ไข และนำรถเข้ารับการตรวจสภาพ ณ สำนักงานขนส่ง เมื่อผ่านการตรวจสภาพจึงสามารถลบข้อความห้ามใช้ออก และนำรถไปใช้งานได้ตามปกติ หากฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมาย ประชาชนสามารถส่งภาพรถบรรทุกและรถโดยสารควันดำที่สังเกตเห็นเลขทะเบียนชัดเจน ได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียน Line @1584DLT
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม